สวัสดีค่ะ สำหรับภารกิจมื้อนี้ก็เป็นการซ่อมแซมต้นองุ่นเด้อจ้าเด้อ ต้นองุ่นที่เราปลูกไว้อยู่ก็มีหลายชนิดค่ะ มีประมาณ สามสี่ ชนิดเนาะค่ะเนาะ มีไวท์มะละกา มีไข่ปลา สกาลอตต้า คริมสัน แบล็คโอปอค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเป็นไฮไลท์เลยก็คือ อ่า นิ้วแม่มด ซึ่งบางสายพันธุ์ที่เราปลูกไว้นี่มันก็มีทั้งรอดและบ่รอดจ้ะ เราก็เลยได้สั่งต้นองุ่นขึ้นมาปลูกไว้เพื่อซ่อมแซมต้นที่มันตายไปจ้ะ ต้นองุ่นมื้อนี้เราก็เลยมาเตรียมหลุมในการปลูกค่ะ หลังจากที่ปรุงดินแล้วใส่ปุ๋ยคอกใส่แกลบเผาแล้วค่ะเราก็มาเตรียมที่ยึดต้นองุ่นนะคะ
กลางหลุมเลยเหรอ เอาละต้นไม้เพิ่นสิเอาไว้บ่อนใด
ที่เห็นในรูปก็คือเตรียมไม้ไว้เพื่อยึดต้นองุ่นค่ะ หลังจากที่เตรียมหลุมองุ่นเสร็จแล้วเตรียมไม้ยึดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ลงมือปลูกจ้า ต้นองุ่นนี่เราก็ต้องค่อยๆแกะถุงดำออกนะคะ อย่าให้รากมันขาดนะคะ มันจะทำให้ตายได้ค่ะ ก็ค่อยๆแกะออกแบบนี้จ้า อย่างทะนุถนอมเลยเด้อค่ะเด้อ อย่าให้มันหักขาดเด็ดขาดเลยค่ะ มิฉะนั้นอาจจะไม่รอดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับพันธุ์นี่ที่เราปลูกอยู่นี่ก็เป็นไว้มะละกาค่ะ ซึ่งเป็นพันธุ์ลูกสีเขียวๆค่ะ ผู้ใดเคยกินแน่เนาะจ้ะ สำหรับการปลูกองุ่นเนี่ยค่ะ บอกเลยไว้เลยว่าพวกเราเนี่ยเป็นมือใหม่มากๆเลยจ้ะ มือใหม่หัดปลูกนะจ๊ะ ไม่ใช่มืออาชีพค่ะ เป็นเป็นการปลูกครั้งแรกค่ะ เป็นการปลูกเครือแรกเด้อจ้ะ หลังจากลาออกจากงานประจำแล้วกลับมาอยู่บ้านค่ะ นี่ก็ครั้งแรกในการปลูกแล้วก็ดูแลองุ่นแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยเด้อจ้ะ เรื่องที่บ่รู้ก็ถามจากเพจที่เราซื้อมาแหน่ เพจเพิ่นก็แนะนำดีดีเด้อจ้ะคนที่เพิ่นขายองุ่นให้เราอะค่ะ
อืม
หรือบ่ก็เบิ่งใน Google เอาค่ะ เป็นจั่งใดคะต้นองุ่นของเราเป็นตารอดบ่คะ